รสชาติเป็นยังไง อธิบายหน่อยไหม <laughs> แม่ทำหน้านิ่งมาก
ไม่อยากพลาดความสนุกกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ พี่อุ๊กอิ๊กนะคะ วันนี้ไม่ได้อยู่กับน้าโอนะคะ แต่ว่าอยู่กับคุณแม่ วันนี้เราอยู่กันที่ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่โรงแรมคริสตัลนะคะ อยู่แถวลาดกระบังนะคะ มาพาคุณแม่มาเที่ยวอะไรอย่างนี้ เขาบอกว่ารักใครให้พาเที่ยว แล้วก็คลิปนี้นะคะ จะมารีวิวไอติมกูลิโกะที่เมื่อวานพี่อุ๊กอิ๊กเนี่ยเดินไปแล้วก็เจอที่เขาเรียกนะ Family Mart นะคะ ก็เลยจะให้คุณแม่แกะ ให้หนูหน่อย กำลังรอ รถโรงแรมนะคะ รัวเลยรอรถโรงแรม <laughs> เพื่อที่ว่าเดี๋ยวจะกลับเชียงใหม่นะคะ โอ้แม่แกะออกมาแล้วค่ะ สวยไหมแม่
สวย
แม่กินไหม
น่ากิน
นี่ แม่ต้องแกะพลาสติกออกค่ะ ว้าว
สวยไหมสวยไหม
น่าทานมากๆเลย แม่ชิมก่อนหนึ่งคำ ผมต้องให้แม่เปิดก่อน เป็นไงบ้าง
อร่อย
รสชาติเป็นยังไง อธิบายหน่อยไหม <laughs> แม่ทำหน้านิ่งมาก รสอะไรสตรอเบอรี่
อร่อยมากมากสตรอเบอรี่
มีช็อกโกแลตไหม
ผสมช็อกโกแลต
อ่า แม่แม่บอกว่าสตรอเบอรี่ผสมช็อกโกแลตด้วยนะคะ เดี๋ยวพี่วิต้องลองชิม แม่ชิมนิดเดียว น้อยมาก หอม หอมสตรอเบอรี่ขึ้นมาก่อนเลยตอนเนี้ย อืม คือไอติมมันเป็นไอติมสตรอเบอรี่ แล้วมันก็มีช็อกโกแลตอะค่ะ ที่มันเคลือบๆเนี่ยเห็นปะ ช็อกโกแลตเคลือบอยู่ไม่ใช่ไม่ใช่ไอติมรสช็อกโกแลตนะ น่าทานอะ อันนี้จำไม่ได้ว่าซื้อมาเท่าไหร่อะ ไม่มีป้ายราคา เมื่อวานซื้อมากับของหลายๆอย่างอะไรเงี้ยค่ะ มันรวมๆกันก็เลยจำไม่ได้ว่าซื้อมาราคาเท่าไหร่ เออไงแม่บินมีบินละ สามสิบห้าบาท ใช่ไหม
พอแล้ว
เอาแม่แม่ แล้วบอกอร่อยไงอร่อยใช่ไหม
แม่ไม่ชอบแม่ไม่ชอบสตรอเบอรี่ แม่ชอบกินมันสดๆนะแม่ไม่ชอบ นะไม่มีสตรอเบอรี่
อร่อยนะคะ แต่ไม่กินนะคะ
เพราะอิ่ม ยังไม่หิว
แม่ลองหยิบขึ้นมาให้ดูหน่อยค่ะ กลวยมันมันเป็นกลวยนิ่มๆใช่ไหมแม่
อืม
มันไม่แข็งเหมือนกลวยปกติที่แบบเรากินไอติมฝาตันนะ <laughs> อันนั้นมันจะกรอบๆใช่ป่ะ แต่อันเนี้ยมันนิ่มๆอ่ะ
อืม
มันนิ่มไปหมดเลยอ่ะ แล้วมันดีตรงที่ว่ามันมีไอตัวที่รองให้ไงค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะกัดตูดมันถูกป่ะ มันก็มันก็ไม่ไหลย้อยเยิ้มออกมาอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นพี่วิจะลองกัดตูดก่อนเลยค่ะ เดี๋ยวดูนะ
ที่รองรับมันมีอยู่
มันมีที่รอง กัดไม่ได้โอเค อืมอืมข้างในเป็นช็อกโกแลตด้วยเห็นเปล่า ใช่ค่ะแต่กัดยากมาก ฟันได้ดีงั้นวันนี้นะคะพี่อุ๊กอิ๊กกับคุณแม่ก็ลาไปเพียงเท่านี้นะคะพร้อมกับไอศครีมสตรอเบอรี่ที่พี่วิกจะเป็นคนจัดการเองทั้งหมดนะคะ งั้นวันนี้ลาไปแล้วนะบ๊ายบาย